สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับสู่ AI Signal นะครับ สวัสดีคุณไหม
สวัสดีครับคุณต้าครับผม
วันนี้เราพบกันใน episode ที่ 214 นะครับ crypto มาจริงนะ
โอ้โห แรงไม่หยุดนะครับ
ต้องเป็นปลายปีคริสต์มาสที่มีความสุขแน่ๆเลยคุณไหมนะ
อืม อ่ะใช่ครับ
ก็รู้สึกจะไม่คนละอารมณ์กับหุ้นไทยนะ หุ้นไทยเดี๋ยวเรามาดู <laughs> เราเปิดรายการด้วยหุ้นไทยก่อนแล้วกันเนาะครับ
อ่ะมาดูครับอ่า
มา KT นะครับ KT ตลาดยังคงเป็นตลาดเปิดอยู่นะครับ ตรงข้างล่างเนี่ยเส้นมันเป็นสีเขียวอยู่นะ
ครับ อืม
เราก็มีความเคลื่อนไหวก็คือเอามา VBL ยังอยู่นะครับ หุ้นส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ในตลาดนะ ก็ไม่มีอะไรมีกลุ่มประกันในลงมาเนี่ยโอ้โห
อืม
เซ็งเลยเอา
อ่า
ลงพร้อมๆกันเลย แล้วเราก็มี
นี่อ๋อใช่ครับ
2 ตัวตอนขึ้นก็ขึ้นดี ตอนลงก็หน้าตาอย่างนี้แหละครับ
ครับ
อ่ะก็อยู่กันไปนะครับ มี 2 ตัวที่วันนั้นเราออกไปก็คือ SCC SCC นี่ออกด้วย Max Loss นะครับ ตัว Indicator ยังไม่แดงนะ
อ่า
แต่มัน Max Loss แล้วก็สัปดาห์นี้มี Indicator แดง แต่ไม่ Max Loss นะครับ ก็คือสีตัง ตัวนี้ก็ขาดทุนไปประมาณสัก
ครับ
10% มั้ง ก็ออกไป
อ่าฮะ
แล้วก็มีตัวเข้ามาแทนก็คือติดล้อนะครับ
อ่า
ตัวแทนตัวหนึ่งออก
อืม ครับผม
ตอนนี้ในพอร์ตเราก็เลยเหลือ 9 ตัวนะครับที่ทั้งหมดมี
เก้าตัว อืม
10 แต่ตอนนี้เหลือแค่ 9 นะครับ โอเค
อืม
งั้นเดี๋ยวผมพาดูความเคลื่อนไหวในพอร์ตเรานะครับ เป็นประมาณนี้นะ ก็คือสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี้ยเช้าวันจันทร์ที่เราขาย SCC ไป Max Loss นะครับ ติดลบไปน่าจะ เดี๋ยวดูในพอร์ตแล้วกัน 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ พอๆกัน SCA ก็ติดลบไปนะครับ แล้วก็รับติดล้อเข้ามา
ครับ
ตัวพอร์ตนะ หน้าตานี้นะครับ
อ่า
SCC ออกไป อ๋อ มันจะไม่อยู่ในนี้ละ โอเค แล้วก็
ครับ
SCA ออกวันศุกร์ แล้วก็ซื้อติดล้อเข้ามาแทนนะครับ มูลค่าก็ประมาณเดิมประมาณ
อ่า
200,000 นิดๆนะครับ
ครับผมอืม
ก็ดูกันไปเนาะ ก็ดูแล้วก็น่าเบื่อ มันย่อลงมา
ใช่ครับผม
เป็นเล่นเป็นระบบมันก็มีความ
อ่า มา
จะว่าน่าเบื่อไหมก็น่าเบื่อนะ ก็สัปดาห์ละครั้งนะครับ
สัปดาห์ละครั้งก็ทำตามกันไป
ทำตามกันไปใช่
นะครับอืม
<coughs> ในขณะที่ตัวดัชนีหุ้นไทยเราหน้าตาประมาณนี้นะครับ ย่อลงมา
อืม นี่เขาย่อลงมา
อันนี้ภาพ weekly นะ
เดี๋ยวลงมาแตะแล้วก็จะขึ้นครับผม
อันนี้เป็น daily นะครับ นี่มัน Head and Shoulder หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย
อ่า ปั๊บลงมาเลยนะครับชัดอีกทีนึงนะ
นะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ อ้าวมาเรามาดู
<laughs> อ่าฮะ
crypto กันดีกว่า
อืม
Bitcoin ภาพ Daily นะครับสัปดาห์ที่แล้ว
โอ้โห
ลากกันมาชนเส้นนี้นะมาชนเส้นแนวต้าน
ไงครับ
สวยๆแบบนี้เลยสองเส้นสีม่วงนี่ขนานกันนะครับ
ครับ อืมสวยงามมากเลยนะ
สวยงาม สวยนะสวยจริงๆเราชอบภาพพวกนี้จังเลย แล้วก็ ผมตั้งข้อสังเกตอย่างนี้นะคุณใหม่ ว่าเราชนเส้นแล้วมันไม่ร่วงทันทีเลยอ่ะไอ้พวกนี้ไปต่อได้เนี่ย
อ่า อาจจะ sideway แล้วก็ พักสักหน่อยนะ
สักหน่อยสักหน่อย่เนี่ย
ที อ่า
ครับ
นี่เขาก็อาจจะลงมาเนี่ย อาจจะมาลงแตะเส้น รับแนวรับ
ไหนคุณหมายรอตรงไหนละเอา
ของเส้นเทรน เดี๋ยวสมมติว่า คุณไป เอา ผมว่าจะขีดเส้นมารับแนวรับแถวนี้ นี่ แล้วก็ไป นะ
มีเส้นนี้ ไหมอ่ะประมาณนี้ไหวไหม 70,000 ปลาย
ลงมาลึกเหมือนกันนะ
ครับ เอาจริงๆนะถ้าสมมุติว่าใครอยากซื้อเพิ่มหรืออะไรก็แล้วแต่นะ 70,000 ปลายก็เป็นจุดที่ไม่เลวเลยนะก็โอเค
<laughs> อ่า อ่า
75,000 76,000
ไม่ปลายเลยสิคุณผม70,000ต้นๆเลยเนี่ยใช่ไหม
70,000 75,000 76,000อ่ะ
อ่าอืม
ตอนนี้ 91,000 นะ
ครับผม อ่าไม่เร็วนะถ้ามารอรับตรงนี้อีกทีก็ใช้ได้
ครับ ตีกล่องไว้เล่นๆแล้วกันนะ โดช
อือหือ หายไปหน้าผมอะครับ
ชายเดิมนั่น 0.7 กว่านะตอนนี้ 0.3 กว่าครึ่งเดียวเอง ครึ่งทางเอง
no
ต้องไปเท่าตัวนะเนี่ยคุณใหม่
เออ
เห็นอย่างนี้อีกไกลเยอะเนี่ย
เออผมพักก่อนแหละ
นะอีกไกลเหมือนกันนะโดชอ่ะ
<laughs> อ่า
แต่ดูถ้ารอบนี้ไม่มีเขาไม่ได้นะ
ผม
ที่อเมริกาดังน่าดูนะครับเนี่ย
อืม ใช่ครับ
มา crypto ก็ครับ
ตัว อีกตัวตั้ง ดู crypto ตัวอื่นนี่ครับ
ผมยังชอบโซลาน่าอยู่นะ โซลาน่า
โอ้ก็เกือบเลยนะ
แล้วก็ทรอน นี่
ทรอนเออ
เอาสิทรอนนี่เขาเกินไฮเดิมนะ
ทรอนทะลุ
โอ้โห
นั่น
ทรอนสวยนะ
เหรียญเงียบๆมาสุดยอด
ครับ ไฮเดิมใช่ไหมถ้าประมาณนี้นะเนี่ยขึ้นไปแล้วก็เดี๋ยวท่าเดี๋ยวเห็นปะ จริงๆแล้วดีแล้วเนี่ย
เนี่ย
ทรอนนะทรอน ใครชอบก็ว่าไป
อื ม อิตาเลียม
ครับ Ethereum ก็ตีตื้นขึ้นมา
อ่าฮะ
ว่าตอนอยู่รอด 3,000 นี้ใจคอไม่ดีเลย Ethereum high เดิม Ethereum 4,800 นะครับ ตอนนี้ 3,100 จริงๆยังใกล้
ครับ โอ้
high มากกว่าโดชนะเมื่อกี้โดชต้องไปอีกเท่าตัวนะEthereum ยังใกล้กว่า
อืม
ยังไงก็ยังใกล้กว่า
แต่มันคนละอย่างกันเลยนะโดนกับอิตาเลียม
เฮ้ยโดชเขาหล่อแหม ของเขาดีจริงๆ <laughs> เมื่อสัปดาห์ที่แล้วหุ้นอเมริกาลงมานะนิดหนึ่งนะครับ
เออ
ตัวไอ้ S&P 500 นะ แต่ก็บอกไม่ได้เลยอ่ะมันลงมาตรงแนวรับพอดีเลย
เปิดแก็ปลงด้วยโอ้
ครับ โอ้ทุกทีก็แก็บอย่างเงี้ยคุณไหมทุกทีเลยมันคอยจะเป็น
เมื่อไหร่มันจะลง <laughs> เนี่ยแก็บ
นะ เห็นแก็บแต่ก็ยังจะไปต่ออยู่ได้อะเนี่ย
อ่า ดูดิ
กลัวแล้วกลัวแล้ว
ใช่
ครับ
เออ
มาดูทองคำกัน
ทำให้ ดอลลาร์ index ของเขาไปดีอะ
แรงจริงๆ Dollar Index
แรงจริงครับผม
แรงจริงครับ
นี่ได้ทำมาเลยนะเนี่ยนะ
นะมาเลยวันนั้นพุ่งปูดเลยเนี่ยหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีเนาะ
ผมว่านะ <laughs>
ดอลลาร์ค่าเงินดอลลาร์ก็แข็งขึ้นเรียกว่าแข็งขึ้นเทียบกับทุกสกุลเลยก็แข็งขึ้นเยอะเลยครับทองคำก็ร่วงเลยนี่
ใช่ครับอืม ทำร่วงโอ้โห
ครับ ทำ
เป็นไปได้นะครับ
lower low ครั้งแรกนะครับ นะเนี่ยแก higher high higher high มาตลอด ครั้งนี้เป็นครั้งแรก
แล้ว
lower low ครั้งแรก
สัปดาห์หน้ามีโอกาสลงมาถึงไหนนะครับ อ่า
ไม่รู้แต่ผมก็ต้องถือว่ามันขาขึ้นมัน จบแล้วอ่ะอย่างเงี้ยขาขึ้นระยะสั้นๆยังไงก็ต้องถือว่าต้องพักแล้วอ่ะพักใหญ่ๆแล้ว
อ่า
ครับหลุดเส้นอ่ะ ใช่ไหม
อืมอืม
น้ำมันก็ลงนะ
ต่อไป
นี่
ต่อไปเมื่อบ้านเมืองเราจะมีเงินบิตคอยเป็นอีกสกุลหนึงมากัน
น้ำมัน ทันรุ่นเราคุณหมายเชื่อดิ
นะ
ทันทันทัน นะ ออกทีวีทุกวันเลยอ่ะเมื่อก่อนหาว่าเป็นแชร์ลูกโซ่ เออ
<laughs>
เอ๊ะ <laughs> ใช่ไหม
เออใช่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 
สแกมแชร์ลูกโซ่อะไรก็ว่าไปเดี๋ยวนี้ไม่มีใครพูดคำนั้นแล้วนะครับ ไม่มีละไม่มีคำว่าแชร์ลูกโซ่เวลาพูดถึงบิตคอยน์แล้ว เออ
อืม
มีคำอื่นแต่มันไม่ใช่แชร์ลูกโซ่แล้วไง <laughs> แชร์ลูกโซ่มีคนจองไปแล้ว
ครับ
<laughs> บิตคอยน์เขาไม่โดนแล้ว เออ
<laughs> อืม อ่ะดีมากเลย
อืม บิตคอยน์เขาไม่คุยกับใครไม่ชวนใคร เขาอยู่เฉยๆของเขาอย่างนั้นแหละใช่ไหมเออ
ใช่เรานิ่งๆแต่ไปเลย ดิ่งเลยนะ
แต่ว่าแต่เราก็ไม่
แสนเหรียญนะ
ใกล้นิดเดียวแสนนี้นี่มัน91 9 90,000กว่าละเออ
ใช่ใช่แสนเหรียญนี่เมื่อก่อนยังมีแค่เป็น คุยกันเล่นๆนะว่าเป็นไปได้
อืม
มันจะไปแสนเหรียญนะเป็นแสนเหรียญนะเป็นไปจริงนะครับนี่
นะ อืม
ต่อไปก็ต้องเป็น มิล millionaire millionaire นะ ตัน
คุณจะพูดว่าล้านใช่ไหมไอ้นี่ถูกใจ
ล้านเหรียญ เอ้ย
<laughs> สมพรปากฮะ
ล้านเหรียญล้านเหรียญโอ้โห
เออ ร้านงั้นคุณหมายซื้อวันนี้เลยวันนี้90,000เขา
เป็นไปได้นะ
on sale ให้แล้วเอาเลยเอาเลยคุณจัดเลยนะเออ
ตายละ ทำใจยากอยู่เหมือนกันเนาะ
วันเสาร์ก็ซื้อได้เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อืม
มา
ผมเคยซื้อ30 บาทนะคุณตั้ม
ดีครับคุณหมายล้ำยุคมา อ่ะก็ยังไงก็อย่าลืมดูหุ้นไทยนะครับเพราะว่า KT ก็ยังคงเป็นพอร์ตสาธิตที่ ทำงานอยู่มา3ปีแล้วนะก็
ครับผม
โอเค ก็ถ้าเพื่อนสนใจก็เชิญที่ QR ตัวนี้นะครับ
ครับ
งั้นสัปดาห์นี้พวกเรามีเท่านี้นะครับ
โอเคครับผมครับ
โอเคครับผมครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ